หากจะอ้างว่าประชาธิปไตยของไทยนั้นไม่เหมือนกับฝั่งตะวันตกนะคะ ฟังแล้วก็ต้องปฏิเสธกันเสียงแข็งค่ะ เนื่องจากว่าทั่วโลกนั้นเขายืนยันกันมาแล้วว่า การเลือกตั้งเท่านั้นค่ะที่จะวัดพลังเสียงส่วนใหญ่ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 เรื่องไม่มีประชาธิปไตยแบบไทยๆ นับจากเกิดวิกฤตมาราว 6 เดือน ซึ่งยืดเยื้อยาวนานเสียจนผู้คนที่โลดแล่นอยู่ในเวทีความวุ่นวายครั้งนี้ พากันเปลือยธาตุแท้ความคิดออกมาสู่สายตาประชาชนอย่างโล่งแจ้งไปตามๆกัน เช่นในวันนี้คนกลุ่มหนึ่งไม่ปกปิดเลยว่าทำทุกอย่างโดยไม่สนวิธีการว่านอกลู่นอกทางขนาดไหน เพียงเพื่อจะโค่นรัฐบาลให้ได้ ยึดอำนาจรัฐให้ได้ มุกอันไร้ความสง่างามเที่ยวล่าสุดคือกำลังรอคอยวันที่ศาลรัฐธรรมนูญบ้าง ปปช.บ้าง ให้เป็นผู้ลงดาบเชือด แล้วจะผลักทุกอย่างให้เข้าสู่ห้วงสุญญากาศเพื่อนำไปสู่การตั้งรัฐบาลที่จะแต่งตั้งกันขึ้นมาด้วยมือของคนกลุ่มหนึ่ง และไม่มีรัฐธรรมนูญรองรับ โดยไม่ยอมกลับไปทบทวนว่า แล้วทีแรกที่เริ่มขับเคลื่อนขบวนการมวลชนออกมา ประกาศก้องเอาไว้ว่าคนทั้งประเทศหลายล้านไม่เอาแล้ว ยิ่งลักษณ์หมดความชอบธรรมแล้ว แต่ในที่สุดม็อบก็ไม่อาจล้มรัฐบาลได้ เหตุที่ม็อบล้มรัฐบาลไม่ได้นั้นไม่ควรต้องมาเถียงเรื่องจำนวนคนที่มาร่วมชุมนุมโดยไม่มีหลักฐานรองรับตัวเลข พร้อมกับต้องยอมรับว่ามีคนอีกจำนวนมากจริงๆที่อาจจะรักหรืออาจจะเกลียดชังยิ่งลักษณ์อย่างมากด้วยซ้ำ แต่คนจำนวนนี้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต้องดำเนินไปตามช่องทางที่มีอยู่แล้ว อันมีกฎกติกาถูกต้องชอบธรรมและเป็นวิถีที่พิสูจน์ได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเสียงคนส่วนใหญ่ต้องการอะไรจริงๆ คนจำนวนนี้ก็คือคนที่เดินเข้าคูหาเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ มีตัวเลขพิสูจน์ได้คือกว่า 20 ล้านคน แม้ว่าวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะโดนโมฆะไปแล้ว แต่เสียงคน 20 ล้านคือผู้ที่ยืนยันว่าประเทศเราก้าวหน้าทางการเมืองมาไกลแล้ว ต้องพิสูจน์กันด้วยวิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่วิธีที่พูดเองเออเองว่าคนส่วนใหญ่ต้องการอะไร การที่คนจำนวนอันพิสูจน์ได้จริงว่ามีเท่าไรยืนยันวิถีเลือกตั้งจึงเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ความพยายามล้มรัฐบาลด้วยหนทางนอกกติกาประชาธิปไตยจึงไม่มีพลังเพียงพอและยังทำไม่ได้ แต่ฝ่ายที่คิดเอาเองว่าจะตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์กลับไม่ยอมรับความจริงว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เอาด้วยไม่อาจชนะด้วยมวลชนได้ก็หันไปพึ่งพิงสารพัดกลไกองค์กร ทั้งหมดแปลว่าไม่เลือกวิถีทางที่ฟังจากเสียงคนส่วนใหญ่แล้วจะเรียกตัวเองว่าเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยได้อย่างไร ข้ออ้างที่ว่าการเลือกตั้งระบบปัจจุบันเต็มไปด้วยการทุจริตซื้อเสียงอาจทำให้คนส่วนหนึ่งเชื่อแต่คนอีกจำนวนมากเชื่อว่าที่ปฏิเสธเลือกตั้งเพราะกลัวพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนพวกตนสู้ไม่ได้มากกว่าตอนนี้จึงต้องยึดอำนาจมาให้ได้เพื่อรื้อกติกาเลือกตั้งใหม่หมดลดเสียงคนต่างจังหวัดลงไป แต่นั่นแหละยืดเยื้อมา6 เดือนแล้วประเทศชาติหยุดชะงักเสียหายไปมากพอแล้วต้องกลับมายึดหลักฟังเสียงของประชาชนคนส่วนใหญ่ที่พิสูจน์ได้อย่างแท้จริงไม่เช่นนั้นก็คาราคาซังและออกนอกวิถีทางเข้ารกเข้าพงกันกูไม่กลับ อีกไม่กี่วันกกต.จะจัดประชุมใหญ่ทุกพรรคการเมืองเพื่อหารือเรื่องการเลือกตั้งใหม่ ต้องช่วยกันนำชาติบ้านเมืองกลับมาสู่หนทางที่ถูกทิศถูกทาง พรรคการเมืองที่เขาหาว่าร่วมขบวนการทำลายประชาธิปไตยในวันนี้รีบกลับเนื้อกลับตัวเสียที เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาตัวแทนรัฐบาลอเมริกาถือจดหมายในนามรัฐบาลรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลเยอรมนีก็ส่งสารมาร่วมเน้นย้ำและยังมีท่าทีอีกหลายชาติแทบทั่วทั้งโลกยืนยันว่าหนทางแก้ความขัดแย้งที่ดีที่สุดที่ทั่วโลกเขาสรุปมาแล้วคือการเลือกตั้งเท่านั้นแหละ แล้วเลิกอ้างได้แล้วว่าประชาธิปไตยของเราเป็นแบบไทยๆไม่จำเป็นต้องยึดแนวฝรั่งตะวันตก ไม่มีหรอกประชาธิปไตยแบบไทยๆเพราะประชาธิปไตยมีแบบเดียวคือฟังเสียงคนส่วนใหญ่ที่พิสูจน์ได้